แล้วหลังจากตายก็จะปรินิพพาน นี่คือประโยชน์ของการได้สดับในคำของตถาคต
เขาบอกโอ้ยผมยุ่งประชุมทุกวันเลยทำงานไม่มีเวลาว่างเอาเวลาให้มาฟัง
ก็พวกนี้ทำงานลืมตายนะ จริงๆแล้วความรู้ที่จำเป็นเร่งด่วนที่สุดของมนุษย์คืออริยสัจสี่ เร่งด่วนยิ่งกว่าการดับไฟที่ไหม้ผมบนศีรษะ หรือไฟที่กำลังลุกไหม้โพลงเสื้อผ้าเธออยู่ พุทธเจ้าถามสาวกจะทำอะไรถ้าไฟกำลังลุกไหม้โพลงเสื้อผ้าสาวกบอกรีบดับพุทธเจ้าบอกอย่าพึ่ง มารู้อริยสัจสี่ก่อน ด่วนไหมด่วนกว่า เพราะนั้นโยมต้องรู้ว่าชีวิตโยมเนี่ยอะไรเร่งด่วน จริงๆแล้วถ้าโยมไม่มาเกิดในบ้านในเมือง โยมก็แค่เกิดแล้วก็รอตาย โยมไปเกิดในป่าก็แค่เกิดรอตาย เช้ามาก็ไปหาผักหาหญ้ามากินเพื่อให้ชีวิตดำรงอยู่ ดวงอาทิตย์ตกโยมนอนรอดวงอาทิตย์ขึ้นตื่น แล้วก็ทำอย่างนี้ไปจนกระทั่งตาย แต่พอโยมมาอุแวะอุแวะเกิดในเมือง โยมก็เริ่มถูกสอนให้เข้าโรงเรียนต้องเรียนต้องจบมหาวิทยาลัยต้องเป็นด็อกเตอร์นะ ต้องมีงานทำนะต้องหาเงินได้นะเสร็จแล้วโยมก็เกษียณเป็นคนแก่นอนอยู่บ้าน จะตายแล้วเอ๊ะแล้ววิชาแก้ความตายจะทำยังไงไม่รู้สิ มัวเพลินอยู่ในโลกลืมไป60 ปีใช่ไหมเพลินไปเรื่องนั้นเรื่องนี้ระหว่างทำงานโยมก็ถูกโลกธรรมกระทบ มียศเสื่อมยศมีลาภเสื่อมลาภสรรเสริญนินทามีสุขมีทุกข์โลกธรรมแปดกระทบโยมให้เกิดความทุกข์อยู่ตลอดเวลาเลย นะกว่าจะหมดทุกข์ได้ก็เกษียณหมดเรื่องทำงานมาเจอเรื่องครอบครัวอีกใช่ไหมลูกหลานมันอย่างนั้นอย่างนี้โยมก็ยังมีทุกข์ไม่หยุดยังไม่มีวิชาแก้ทุกข์เลย เนี่ยทำงานลืมตาย พระเจ้าจึงบอกความตายนี่ไม่รับประกันให้กับใครนะพรุ่งนี้อาจตายก็ได้ เย็นนี้อาจตายก็ได้ ไม่มีความแน่นอน คนที่มาใส่บาตรที่วัดอาตมาใส่บาตรเสร็จเดินข้ามถนนไปนั่งพักที่ร้านค้าเส้นโลหิตในสมองแตกตาย แม้ตายแมบๆเลยเนี่ยเห็นไหมไม่มีอะไรแน่นอนเนี่ย ดังนั้นอย่ามัวเพลิน บางทีเราคิดปรุงแต่งวันโน้นวันนี้เดือนนั้นเดือนนี้จะทำนั้นเย็นนี้ตายทุกอย่างจบเลยโยมไอ้ที่ปรุงแต่งไว้ไม่มีราคาหมดราคาไปเลย จะส่งลูกไปเรียนไปเมืองนอกนะจะทำเงินเท่านั้นเท่านี้จะได้ยศได้ตำแหน่งหมดราคาหมดเลย ตายแล้วแล้วตายแล้วได้อริยะหรือยัง ยังนี่ไงปัญหา อย่างน้อยโยมเอาตัวให้เป็นอริยะก่อนโสดา